นะครับ คุณหมากและคุณคิมดูแลความรักให้หอมหวานอยู่เสมอได้อย่างไรคะ
น่าจะด้วยความ เข้าใจมั้งคะแล้วก็ความพยายามแบบ ความพยายามเช็คเขาให้มากๆเช็คว่าแบบเออตอนนี้เขารู้สึกยังไงตอนนี้เขาเป็นยังไงคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ได้เมินเฉยเราจะไม่ได้แบบมองข้ามความรู้สึกกัน
เช็คอะไร อ๋อ ครับผม ก็ ครับผมใส่
อย่างเงี้ยคิดว่าเป็นอย่างนั้นปะคะ
ใช่ครับ ใช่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  ใช่แหละก็นั่นแหละใช้ความเข้าใจแล้วก็ เขาเรียกว่า ใช้ความรู้สึกอ่ะใช้ความรู้สึกว่าแบบถ้าวันไหนเขาใครบางคนรู้สึกไม่ดีอีกคนหนึ่งก็จะรับรู้ด้วยตัวเองอะเนาะแล้วก็จะมีวิธีการปลอบของแต่ละคนก็ว่ากันไป
อืม
นะแต่ว่าก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องสื่อ
ค่ะ
อ่ะขอมาอ่านคำถามบ้างนะครับโมเมนต์ความน่ารักแบบไหนของแต่ละคนที่ทำให้อีกคนแพ้ทางเสมอ ผมขอตอบแล้วกัน ผมแพ้คนเนี้ยเขา บางมุมเขามีลูกอ้อนนะเขามีลูกอ้อน
อ๋อ
แบบเลื้อยๆไหลๆอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมอีกคือจริงๆคือเราก็เป็นคนที่
มัน
ตามใจอยู่แล้วไง ยิ่งมาเจอลูกแบบนี้นะ
อืม
โอ้ไม่ต้องพูดมากอยากได้อะไร
บางวันก็จะไม่
อยากไปไหนได้เลย
มีกระดูกไขสันหลัง
อยากกินขนมอ่ะอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็อะไรอยากกินทุเรียนน่ะขอสั่งได้ไหม
โอ้ยชอบ
บีสั่งอันนี้ให้หน่อยสั่งอันนี้ให้หน่อย นะ
ใช่
ครับผม
แต่
เดี๋ยวฝากก่อน
ฝากด้วย ฮะ
ละคร
อ๋อเออฝากละครด้วย นะคะ
ฝากละครก่อน
ละครเรื่องสองเสน่หาจะ on air วันที่5นี้แล้วอีก2 วันเท่านั้นนะคะ ไงก็
อีก2 วันอย่าลืมนะครับอยู่บ้าน
ค่ะ
ดูละครให้สนุกสนาน
อาบน้ำใส่เสื้อผ้าที่หอมสะอาดด้วย แอทแทค 3D Anti-Bac แล้วก็ปะแป้งดูละครกันนะคะ
ครับผม